วัสดีจ้า สวัสดีช่วงค่ำด้วยพี่น้องวันที่สิบเอ็ด ยังมื้อแลงจ้ะพี่น้อง มาเฮ็ดกับข้าวพี่น้องเอาผักคอนแคนมาแกงใส่ นี่ยายก่อนก็ใส่ละ กำลังสิรอมันเดือด แกงใส่เห็ดเฟียงนะจ๊ะ เห็ดหมอง่ายเลย แกงใส่ผักคอนแคนแซ่บๆเลยจ้ะพี่น้อง กินข้าวแลง มันปวดตำหมกพริกใส่ เอาตำหมกพริกใส่อีกกันพี่น้อง แกงใส่น้ำยะนาง ใส่ผักคอนแคนเนาะจะใส่เห็ดเฟียง ไข่มดแดงบ่มีจ้ะพี่น้อง ปลาใส่ก่อนจักหน่อย แต่ว่ายายกวนก็ใส่เอาหั่นน่ะน้อยหนึ่ง เติมสีก่อน เบิ่งพี่น้องจะกินบ่ ใส่ผักคอนแคนเพิ่มรสชาติหวาน แซ่บนะ เอา ใส่ผงนัวก่อนบาดนี้ แกงแบบมันนอกนี่ล่ะพี่น้อง แกงลาวๆเฮา กินข้าวแลงนำกันจ้ะ โอ้แต่แซ่บเลย ใส่ผักอีตูกันบาดนี้ อืมชิมมันก่อน มันได้ชิมเลย อืม แซ่บพอดีเลย ปิดแก๊สไปบัดนี้ แซ่บแซ่บแซ่บ ไปนำกันบัดนี้ ติดตามแก้วกันพี่น้อง พี่น้องกินข้าวแลงบัดนี้
สวัสดีครับ
ไปจ้า
มากินข้าวนำกันพี่น้อง ข้าวแลง
แกงอัน แกงเห็ดเฟียงใส่ ผักคอนแคน ตัวนี้ป่นกุ้งจ้ะ นี่ก็แก้ว
ตัวนี้ต้มหอย
ตัวนี้ต้มมันห้อยเดือดแต่เสา ไม่ควรเรากินกิน
ของหมัก กินแล้ว
แซ่บๆพี่น้อง กินน้ำกันเด้อพี่น้องเอ้ยกินข้าวแล้ง
มื้ออื่นเช้าเราสิได้ เดินทางไปหาปลาเนาะ
แม่น นอนคืนหนึ่งเนาะ
แม่นนอนคืนหนึ่ง
ตัวนี้ไว้ตัวนี้เนาะ
ไหว
ไว้ ไว้เผา
อืมหวาน
เอาคมๆหวานเนาะไว้
อืม ยัง
ปูนกุ้ง
ยังปลาแดกเลย
กุ้ง
บ่
แซ่บเว้ยเพียงทั้งเพียง ใส่ผักคอนแคน
มื้ออื่นนี้ มื้อฮื้อเนาะ ฉันสิได้ลงคลิป
หาปลา
ไปหาปลา
ไปจะสอบเนาะ
แม่น มื้อนี้ เอาคลิปกินข้าวกินน้ำ ถ่ายให้พี่น้องเบิ่ง
ทักทายพี่น้องยังมาแรง สองทุ่มแล้วล่ะนี่เนาะ เตรียมของไว้จ้ะพี่น้อง
อืม
นี่ก่อนมาหาเตรียมของ
ซักหม้อซักหนังเตรียม หม้องปลาซิวเขา
เบิ่นเติมเนาะเขาบ่ได้ไปเนาะ
แม่น
เก็บผักคอนแคนสิล่ะพี่น้อง ส่วนเก็บผักเขาก็เก็บผัก
วายเผาแซ่บ
เกียงใส่น้ำยะนาง ไปคงเขียนเสียหวาน เอากันเลย
วันนี้เตรียมเบ็ดไปนำพี่น้อง สิไปหาเอียนมึงว่ามันสิหมานบ่ เขาคือว่า เอียนมีแต่ตัวใหญ่
ปลาแห้งตากไว้ก็เบิดกินน่ะติ
<laughs> ปลากระเบิดกินเนาะ
ลูกก็กินนะพี่น้อง เลยมากินซองต่อกัน อืมไม่เกลียดเลย หวาน ไปตัดไว้เผาหมูกับปิ่งปลาเนาะ
อืม
กินปิ่งปลาห่อนๆ กินข้าวปลา น้ำก็สิบกบกบอกสิบกบกว่าเนาะ มันโดนได้เข้าไป
ขาดบ้างใครอยู่ เนาะ
อืม เก็บไปคนแก่นมานี่ มันเก็บพอสามมือหรอ
ปั่นอันนี้ป่ะ
มันไหวเลย
ตอนนี้บริกินโดนแซ่บตัวละ
ว่าน่ะ แล้วมาตามกล่องกันเพียงไหน
โอ้ มา
ลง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 
นั่งลงนั่งลง นั่งลงลูก
ตัว
นั่งลง
ตามกล่องไหม
ไปเลย
ไม่หิวเขามา ทำให้เย็น
ทักทายพี่น้องซ้ำนี่เด้อ
น้ำพี่น้องเดี๋ยวกินของไป ไปคำนึง เอา คลิปทักทายพี่น้องส่วนค่ำๆเนาะเฮ็ดกับเขาวกับน้ำพี่น้อง เดี๋ยวยังมาดุนกันกันไปหาปลาเนาะพี่น้องเนาะทางรับชมด้วยพี่น้องเอ้ยปฏิสุขสิมานบ่เนาะ
แม่น
เอาคลิปนี้ก็ สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ